สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามา รับชมในช่อง เบส ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับผมวันนี้เช่นเดิมครับผมก็มีรถรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันครับ ตัวด้านหลังผมจะเป็นรุ่น XLT นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ครับ 160 แรงม้านะครับ 385 นิวตันเมตรนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาชมครับว่าผมได้ทำการตกแต่งรถคันนี้อะไรไปบ้างครับผมมาชมกันเลยครับผม ครับผมที่เห็นได้ชัดนะครับ ด้านหน้านะครับ ทางเราก็ได้ทำการถอดด้านหน้าออกหมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นชุด F Spider นะครับ สังเกตได้นะครับผมจะเป็น ชุด F150 Spider ครับ จะมีไฟตัว C นะครับ ติดอยู่นะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับผม ส่วนตรงกระจังนะครับ ทางเราก็ติดไฟ LED เพิ่มให้กับลูกค้าครับ 3 ดวงนะครับผม แล้วก็ตัวฟอนต์ FORD นะครับ ทางเราก็ ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นฟอนต์ FORD แบบ 3 มิตินะครับ สี ดำตัดด้วยขอบสีขาวนะครับผมเพื่อให้ เข้ากับสีตัวรถนะครับผมทำให้รถดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วเราขยับลงมาด้านล่างอีกชิ้นหนึ่งครับ จะเป็นชายกันชนด้านล่างครับ ทางเราก็ติดตั้งเป็น สีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับผมทำให้รถ มีเฉดสีนะครับ ตัดกันเพื่อให้รถดูสวยงามนะครับ ครับผมเดี๋ยวขยับขึ้นมาดูไฮไลท์ด้านหน้านะครับ ทางเราก็ ตั้งเป็นไฟมัสแตงนะครับ เพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ตัวไฟมัสแตงก็เช่นเดิมครับ จะมีครีบฉลาม 3 ครีบนะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight นะครับ ส่วนไฟวงแหวนนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ครับ จะเป็นสี ขาวสี น้ำเงินสีแดงนะครับ ลูกค้าสามารถ request มาให้ทางเราได้เลยนะครับ แล้วก็ขยับมาด้านบนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นสกู๊ปนะครับ สกู๊ปทรงสูงครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะครับ สีขาวตัดด้วยสี ดำด้านนะครับ เช่นเดิมครับ เพื่อให้ สีตัดกับตัวรถให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อครับว่าทางเราติดตั้งของแต่งอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างนะครับผม ของแต่งนะครับ ด้านข้างที่ทางเราติดตั้งให้นะครับ ตรงนี้ซุ้มล้อครับจะมากับชุด F150 นะครับ จะเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับผมจะเป็นสีดำด้านนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ เช่นเดียวครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าจะติดตั้งแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะครับผม ครับลงมาที่แม็กด้านล่างครับ ทางเราก็ติดเป็นขอบ 16 นะครับ ยาง ของ Monster นะครับ AT นะครับ ตัวนี้ยางตัวนี้นะครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับ โอเคครับผมมาดูด้านข้างอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นครอบโลโก้แยบนะครับตัวที่มากับตัวรถครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับทางเราก็ติดตั้ง ให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือจับนะครับทางเราก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเพื่อการรอยเล็บขีดข่วนนะครับเวลาเปิดปิดประตูนะครับสามารถช่วย กันชุดสีลูกค้าได้นะครับ กันสาดนะครับทางเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับมาพร้อมกับราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้ทางเราไม่ทำการเจาะตัวรถให้กับลูกค้านะครับจะเป็นทำการติดกาวแล้วก็อัดซิลิโคนเข้าไปนะครับผม โอเคครับ ส่วนฟิล์มนะครับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดตั้งฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ครับหนาทึบมากน้อยแค่ไหนครับตัวนี้ทางเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็น 60% ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดตั้งเป็น ลายแบบไหนนะครับทางเรามีลายให้เลือก ถึง30 กว่าแบบนะครับหรือว่าลูกค้าจะ request สั่งออกแบบเองก็สามารถทำได้ครับผม แล้วก็ ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับทางเราก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าเช่นเดียวกันครับผม แล้วไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็น roll bar off-road ครับของ Outlander ครับตรงนี้ หางก็จะยาวหน่อยนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับด้านหลังนะครับ โอเคครับผมมาดู ด้านหลังนะครับไฮไลท์ของเราอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็น ไฟนะครับตัวนี้ไฟเราจะติดเป็นสีควัน smoke นะครับตัวไฟเบรกก็จะเป็นรูปคล้ายๆตัว C นะครับ ทำให้รถดูสวยงามและดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับกันชนหลังเหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะครับมีห่วงลากจูง2ห่วงนะครับห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับสามารถใช้งานได้จริงครับมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผม ครับผมขยับขึ้นมาด้านบนครับตรงนี้ก็จะเป็น เบ้ารองปลายดาบนะครับทางเราก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันครับ ขยับมาดูของแต่งชุดเดิมนะครับที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับเราก็ส่งคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นงานนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวรถ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคครับ เชิญเลยโอเคครับผมด้านในห้องผู้โดยสารนะครับผมตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมสามารถ บังคับได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ เบาะหนังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดิมครับไล่ตะเข็บด้วยสีเทานะครับผม แล้วก็รุ่น XLT นะครับตัวหน้าจอเราจะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีน8นิ้วครับ ส่วนระบบการปรับแอร์ก็ยังเป็น multifunction อยู่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ รถรุ่น XLT คันนี้ครับบอกได้เลยว่าของแต่งนี่จัดหนักจัดเต็มจริงนะครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามแคมเปญ ได้เลยนะครับผมมีแคมเปญ เหมาะสมสำหรับลูกค้าทุกอาชีพเลยนะครับผม แล้วพูดถึงการจองออนไลน์นะครับ ของเราจองออนไลน์ 100% นะครับผมโอนผ่านบัญชีบริษัทนะครับโอเคครับผมก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากช่อง Best Ford Ranger ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วรอชมกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะนำรถรุ่นไหนแต่งแบบไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ